กอดคอคว้ารางวัลเลย
มาทุกคน เกมตัดสินนะ
ขาดบอกเลย
วันนี้วันเดียวนะฮะ
ไทยกับไต้หวันชิงแชมป์
เดียวนะ ครับแล้วไอ้ skin ที่ว่ามันหมดเลยนะ
Garena of Valor พรีเมียร์ลีก 2020 หรือคือ
ครับผมเจอเว็บเลนตรงกลางไป
เรียกว่าเป็นชิงแชมป์โลกก็ได้นะ
ปกติฮะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
คนที่ชนะในเกมนี้นะ จะถือว่าเป็น ทีมที่ดีที่สุดในโลกของปี 2020 นะตอนนี้นะทุกคนนะ
ปัญหาคือเรื่องของ การเดินเกมต่างๆนี่แหละครับทางตัวแฟลตบูมฮะ จะทำให้ทางคาเฟนี่นี่ลำบากขนาดไหนนะพี่โก้นะ
อ๋อมาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะ
นั่นแหละฮะด้านบนเองฮีโร่ฮะ
คือดูสดๆไปพร้อมกันเลยกูก็สดๆเหมือนกัน
เรียนฉีเจอกับซัมเมอร์
อาจจะแบบไม่วิเคราะห์ไม่ reaction เหี้ยอะไรนะเกมนี้
จริงๆจะมีตัวอื่นก็ได้นะแต่ความมั่นใจฮีโร่ เจอเวฟแก
อยากนั่งดูเงียบๆ อยากดูว่าแบบไทยจะไหวหรือเปล่า
คือจากฟลอเรนติโน่
ใช่ที่เขามั่นใจ แต่ฝ่ายกายหงิดมาก็แง่แหละเนาะเกมสุดท้ายอะ
3-3
แต่มันเป็นตัวมั่นใจจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแบนฟลอเรนติโน่
กูซัมเมอร์แม่งยังเจ็บเลยว่ะ
ทุกเกมนะฮีโร่ในซีรีส์นี้ต่อให้ 1-7เลยไม่มีเล่น
คือต้องพูดตามตรงว่าโอเมนนี่ เหมือนจะแบบแพ้ทางฉี่ด้วยนะเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าไง
ใช่ การจะกดดันตัวใหญ่ยาก
sustain ค่อนข้างที่จะโหดอะฉีอะนะ skill อะไรเงี้ยหลังจากฉี่มันใช้ skill คือมันแบบมีแบบฟื้นฟูอะ
มาจ้าก็จะยากๆหน่อยฮะ แล้วไปทำที่อื่นแทนนะ จะพูดง่ายทำยากครับผม
แต่คือโอเมนก็มีจากพลังแฝงเหมือนกันนะ
แล้วด้านล่างเองก็เป็นวิกเตอร์ซึ่งเอาตัวรอดเก่งมากๆเหมือนกันนะถ้าเรียเทเลตน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ก็เราดูกันต่อไป เป็น carry ป่านะสำหรับทีมแฟดวูฟนะ
ว่ามันทำให้ฝั่งที่ต้องการจะโถมใส่มันลำบากใจแค่ไหน
ส่วนไทยเป็น วอลคอตป่า
สถานภาพของบุรีรัมย์เหมือนจะต้องทำฟาร์มก่อนนะเฮียเนาะ
ฮะ
คือเสียดายมากเกมนี้คือถ้าตัวที่ 3 ไทยหยิบร่วงมานี่น่าจะแบบ
คนที่น่าจะเป็นเป้าหมายสุดน่าจะเป็น jungler ฮะคาโต้ในเกม
perfect draft อยู่อะ
แต่ก็การจะบุกเข้าป่าเพื่อนของเขาก็สามารถเข้าไปช่วยได้
เพราะว่า support เอาตรง ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ถ้าใครได้ดูตอน draft ตัวน่าจะรู้นะว่ากูกำลังพูดถึงอะไรอยู่นะ
ว่าไปครับกาโด ธรรมดาเนาะเจอเลนคอมเมดี้ครับถ้าเกิดมีตัวซับ
เฮ้ยได้ไหมเนี่ย
ครับโอ้แต่ว่าเจอทางเฟิร์สวันจับมือขี้ม้าอยากจับมือ
เฮ้ยกลัวเจ็บมาก สวยกูอยากได้แบบ snowball จัดๆแล้วแบบจบเลยอะนะ
ปีศาจก็อยากจับนะครับเขาตลอด
จะได้แบบชิวๆหน่อยตอนนี้คือเครียดจัดเลยนะ
สะบัดออก อย่ามาจับมือฉันนะ
โคตรเครียดเลยตอนเนี้ย
อันนี้ก็ใช้ได้นะอายุ
คนดูสด500,000 up อะนะคู่เนี้ย
โจมตีเต็มๆนะ
เจ็บว่ะ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
เพื่อนเราเผาเรือนนะ
ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมอะ
คือเวียดนามกับไทยนี่ก็ 300,000เกือบ 400,000 นะ
เพื่อนรักไงเนี่ย ดูนี่เพื่อนเอง
เอ้ยไม่จำ
นี่เพื่อนไง
รวมไต้หวันอีกคือเป็นคู่ชิงไงไต้หวันเขาก็แบบเกือบแสนอะ
<laughs> รอบชิงมันเลยจำไปก่อน นะครับอย่างที่เห็นครับว่าด้านล่างครับกาโดก็ชิวๆครับผม
เวียดนามกับไทยนี่ 400,000 up อะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเขาก็รอ
ฮะ
เพราะของคนไทยนี่
เวลาเหมือนกันเพราะอินวิสก็ต้องการเวลาเหมือนคาเฟนี่นั่นแหละ
แค่ของทีมไทยอะก็แค่ของประเทศไทยก็ดูประมาณ200,000 up แล้วอะเฟซกับ YouTube รวมกัน
ด้านบนแกงอแออยู่
ไม่เป็นไร
ส่วนของเวียดนามนี่ใน
มาโดนแล้วฮะ
YouTube นี่เกือบ300,000นะ แล้วก็ในเฟซเกือบแสนหนึ่ง
2 นาทีครึ่งนะตอนนี้โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยมาเลยครับโอ้โหมา
5-6 แสนอะคู่เนี้ยคนชมตอนนี้นะ ที่กูดูสดอยู่ตอนเนี้ย
ตีมังกรครับซึ่งก็ต้องปล่อยไปก่อนครับแต่รูปเหมือนจะโยกไปอยู่กับลิลิสเยอะมากไปหน่อยฮะ
มาดูกันว่าใครคือทีมที่ดีที่สุด นี่คือเกมแห่งการ reset
แต่ก็ตีฮะ
ได้เล่นแบบตัวที่ถนัดที่สุด
ตีมา
โอ้แล้ว
หมดแล้ว
เป็นแพร
มาตี
อู้ยจังหวะนี้
แล้วมาริอุสลงไปที่สเลนิวครับโอ้โหจะไปสวนนะมีปากเสียงเล็กน้อยเป็นเสเลสวนจะเอาครับผมโอ้โหแล้วอย่างเจ็บฮะเอเจเซอร์หนีไหมไม่ทันครับผมแล้วก็เฟิร์ส
อิสลินดิวเสีย flicker เลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยเฟิร์สมันลงมาไม่ทัน
โอ้ลงมาไม่ทันนะเฟิร์สวัน
มือกำลังจะลงอะแต่ว่าร่างกายมันไม่ฟังฮะ
เชี่ย
ไม่รู้ว่าติดใบหรือเปล่าครับเพราะว่ามาร์คเดอะฮันเตอร์ถ้าเกิดยืนแช่มันติดใบได้นะฮะจังหวะฟิกเกอร์
โอ้แล้วฉีเอาเยอะโอ้โหฮีโร่
โอ้ยอย่างที่บอกนี่ไง
ฮีโร่นะฮะ
ซัมเมอร์แพ้ทางฉี่อยู่แล้วนะ
พูดอีกแล้วชื่อนี้ฮีโร่ฮีโร่มันโก้จริง
เชี่ยเฟิร์สวันแม่งลงมาไม่ทันไม่เป็นไร
ๆหนักจัดครับหมดเลือดโอเมนแบบ
เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่
หนักจริงนะแต่ด้านล่างครับรับเวฟครับการโดนแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยโอ้สวย
จากอิสราเอล
ยิดเค
เจอจังหวะฮะแรมเพจใส่แล้วก็007ยิงอัดเข้าไปกาโดพลาดให้นะจังหวะนี้
มาว่ะ มาว่ะไม่ได้คลิปเล็ก
พลาดบ้างเหมือนกันครับคือคงจะคลายใจแหละว่าเฮ้ยไม่เห็นแต่ว่าอย่าลืมนะว่านั่นเป็นลัมเบอร์ฮะ
มาว่ะ อุ้ยตื่นเต้น
นี่คือเกมที่7แล้วนะฮะเราเล่นกันมาประมาณ 3ชั่วโมงกว่าๆกันแล้ว
คือกูพูดแบบไปในเพจแล้วนะว่าถ้าแบบ บุรีรัมย์ได้แชมป์นี่กูจะไม่ยุ่งกับนักแข่งบุรีรัมย์1 ปีเลย
เพราะฉะนั้นนะขนาดดูขนาดภาพยังเหนื่อยเลยคนเล่นไม่ต้องพูดถึง
จะไม่แตะไม่ต้องเลยไม่ว่าจะเล่นกากเล่นพลาดแค่ไหนนะ
โอ้นะฮะ เริ่มจะทนความกดดันลำบากแล้วเหมือนกัน
ผมว่าเลนล่างเหมือนกำลังส่งสัญญาณ SOS ฮะช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮะเจชิต้องมาช่วยฮะ
เชียเชียเชีย
แล้วยกขวางกั้นไว้ก่อนฮะ
สปีเตอร์ขวางทางเอาไว้ฮะ
เออสปิตเตอร์ไปเลยเมื่อกี้นี้
พยายามจะกันไม่ให้ฝั่งนู้นมาเวฟเกียร์แล้วทำให้เจ็บนั่นแหละนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นเขาไวเหมือนกันนะ แล้วฉีอะไรวะน่ะโอ้โหกำรอซัมเมอร์ครับผมโอ้โหที่รัก เราไม่เจอกันนานเลยนะโอ้โหแล้วมากับลินดิสเลยครับโอ้โหไปเลยครับฟิกเกอร์มันอยู่ไม่ได้ฮะเลนบนซัมเมอร์ดูเล่นยากกว่าพอสมควรเลยฮะแลกกันกับกาดูโอก็ยากเหมือนกันฮะ
โอ้เสีย flicker เลยซัมเมอร์
แต่ต้องพูดถึงคาโต้ด้วยนะว่าไม่ลงมาด้านล่างเลย
คือต้องดึงไป late ให้ได้อะเกมเนี้ย
ไม่เอาเลยฮะ
คือจี้ไปที่ซัมเมอร์คนเดียวเลย ลินดิส
ลงเอาหนักๆครับผม แต่ข้างล่างครับเติมเซตครับ
ถ้าดึงไป late ได้กูบอกเลยว่าซัมเมอร์แผงลิสเหมือนเกมแรกนี่แบบ
เล่นยาวไปพอประมาณนะ
มารุมตุงนังอะกูบอกเลย
ไปจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะซีเนียล
ครับ ต่างฝ่ายต่างได้ space คนละแบบนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ดับเบิลเซก็จะยืนแข็งๆอยู่ข้างล่างนะครับที่คาโต้เขาก็เล่นสบายแต่ว่าเฟิร์สมันก็ได้ฟาร์มเหมือนกันนะเอาจริงก็ต้องดูจังหวะการ make play มากกว่า
ขอดันคืนบ้างครับแฟดวูฟ
ครับผม
คาโต้ลงมาข้างล่าง ด้านบน
ด้านบนดวลกันอีกแล้วครับหวดกันเข้าไปครับผมโอ้โหดึงมาได้ข่าวว่าซ่าขอคืนหน่อยครับอันเดอร์เชเบิลตีหวดขึ้นมา
เพื่อนไม่อยู่ใช่ไหมล็อกใส่เลยฮะ
คือสาเหตุที่ทางตัวซัมเมอร์ต้องเล่นแบบนั้นด้วยที่จะต้องยอมเพราะว่าคาโต้นี่แหละเนาะเฮีย
ใช่ฮะแล้วกาดูโอหายครึ่งหลอดอีกแล้ว 007X ค่อนข้างที่จะ
เจ็บมาก
กดดันกาดูโอหนักมากจริงๆนะในเกมนี้
ก็ทำถูกแล้วเนาะเจอลิกเตอร์เลยครับจะเข้าไปเดินกระเพ่นพ่านก็ยังไงอยู่ฮะ
มัน2-1ด้วยเลยครับเพราะอิซิเลนดิวมายืนเฝ้าตลอดเลยทำให้กาดูโอไม่สามารถที่จะหาจังหวะเข้ามาเล่นกับ
ใช่ครับ
007X เท่าไหร่
ใช่ครับด้านบนเอาอีกแล้วครับการดวลเดือ้ดอย่าง
เฮ ยอะไรวะนั่นน่ะ
เดือดเร่าร้อนเผ็ดมันแล้วโดน
เฮ้ย
โอ้
ยกไป2 ตัวครับอิสราเอลทันไหมไม่ทัน
เฮ้ยเย็ดแจ้โอ้ยสวย cancel ได้
ที่สวยงามแล้วฟันควบมาชนะเข้ามาหวดเข้ามาหนึ่งทีลงมาหรือเปล่าไม่โดนด้านหลังแล้วดูสิกับนูนูสวยมาไม่ทันแต่มีเฟิร์สวันตามเข้ามาเลือดแล้วทำตัวแข็งฟลิกเกอร์ออกมาในจังหวะนี้โอ้โหหวาดเสียวจริงๆ
เย็ดแจ้โคตรสวย สวยแล้วไทยสวยแล้ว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  สวยสวยได้หมดปะเนี่ยได้หมดปะเนี่ย ฮัลโหลอูเฟอร์แม่งไม่โดนอูอะไรวะเนี่ย เชื่อเหมือนจะได้แต่แม่งแบบ
แลกกันไป 1-1ฮะแต่เมื่อกี้ไฟถือว่าหวาดเสียวสุดๆเลยฮะ
โอ้ยเหี้ยไทย
โอ้โหแต่ขณะเดียวกัน
เฟิร์สวันถ้ามือโดนเมื่อกี้ได้นะเว้ยรี
ทำท่าทางเอ๊ะ
เซ็ต
โดนแทรปใส่ฮะแทรปเมน
เสียดายป่ะ
ก็
โอ้
ขัดจังหวะการกลับบ้านไปได้อีกทีนึงก็จากโต
มา 3-2 13 กับ 13 มาเว้ย
แต่เมื่อกี้ด้านบนนี่ก็บวกกันแบบไม่คิดชีวิตนะเฮียนะ
ฮะ
เย็นไว้ใจเย็นไว้ไทย
ชี้กับทางโอเมนนะซัมเมอร์กับฮีโร่
นี่มันเกมปล่อยของแล้วคุณสัน
โอ้โห คือสาวหมัดที่พัฒนามาเป็นชุด
เย็นไว้
ต้องใส่แล้วฮะ
สุดจัดจัด
ใครชนะเป็นแชมป์นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยคาโต้ก็เหมือนเดิมครับทุกตัวที่เดินมาเหมือนเป็นบริการที่รายล้อมฮะ
โอ้โหคนดูใน YouTube นี่จะ 200,000 แล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่างเอาอ่ะนี่ยังไม่รวมเฟซนะ
ช่วยเหลือโดม อย่างคาโต้
แค่คนดูไทยนี่ก็ 250,000 คนเวียดนามอีก 300,000 เกือบ 400,000อ่ะ
ก่อนจะพักนี้มากันเยอะจังนะเลนล่างอ่ะ
กูเช็คอยู่ตอนเนี้ยใน YouTube อ่ะใช้มือถือดูอยู่
มาบ่อยเหลือเกิน
เชี่ยคู่นี้นี่คนดูแบบ 6-7 แสนเลยเนี่ย
แต่บุรีรัมย์ก็เน้นเล่นด้านล่างด้วย 2คนอยู่แล้วฮะก็เลยไม่แปลกที่แฟดบูจะมาเสริมแต่ว่าตรงนี้สิ้
ใช่ครับเอ ยเจอเล่นจังหวะทีเผลอครับแล้วจับเข้ามาฮะดักกลางทางดักสวยแต่ว่าไม่
ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
เฮ้ย
ฝืนนะแล้วไม่เอาด้วยครับลงมาอย่างไวครับผมวิ่งไปแล้วคาโต้บอกขอฉี่สักเคาะสักหน่อย
เอ้ยลงมาทันอยู่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
ยังอุตส่าห์รอดอยู่อะสิ
ยังเจ็บเลย
โอ้แล้วฮีโร่เอาเยอะเลยครับในจังหวะนั้นนะด้านล่างครับดึงความสนใจไปด้านบนครับบอกโอ้แสบอยู่นะ
อุ้ยข้างล่างได้อยู่นะ ข้างล่างกดเลนได้อยู่นะ
แผนนี้ฮะ ทำให้ด้านล่างคุณแต่ด้านบนก็โดนเหมือนกันนะบัฟแดงนะแต่เหมือนว่าจะไม่สนใจนะครับพื้นที่ของข้างล่างครับได้กดดันเพิ่มเติม
เสียเลสอ่ะ เชี่ยแต่ข้างล่างได้ป้อมมาเนี่ยได้ป้อมมาเนี่ย 6 นาทีด้วย
กาดู
ได้ป้อมได้ป้อมสวยสวย
แล้วคาโต้จะตายครับเล่นเยอะเลยครับตรงนี้ครับเอามาเอาของจริงด้วยแล้วชาวูแตกลงไปในจังหวะนี้เป็นแผนการตีระฆังเรียกความสนใจ
เล่นไปเล่นไปสวย สวย เดี๋ยวมาโดนเด็ก มาว่ะ
เอาอีกนะสำหรับตัวของ
มาว่ะ
007X กดดันกาดูโอครั้งแล้วครั้งเล่า
เฮ้ยสวยอุ้ยโคตรสวยไอ้เหี้ยกดแข็งสวยมาก
แล้วไม่โดนครับโอ้ วางออฟร้อนพอดีซัมเมอร์สวย
แข็งแบบ กดไวฮะทำให้ skill ที่จ่ายออกมานี่กลายเป็นศูนย์นะ
มันต้องอย่างนี้ดิ
คาโต้พุ่งเข้ามาเดอะบอลเลอร์กดไปแล้ว ลมล้วนๆนะ
อร่อย
เอาละครับการตีระฆังที่ว่าครับเริ่มเกิดแรงเหวี่ยงของเกมสายลมเริ่มพัดเข้ามาในสนามรบนี้
มาว่ะ มาว่ะ สวยโอ้โหแม่งเมื่อกี้ซัมเมอร์แบบ
โยกเกิดขึ้นนะ
คาฟินี่วิ่งมาที่เลนกลางบ้างเอิร์ธเปเตอร์ไปแต่ว่าโกสวอลหนีออกมา
มาก็ฟอสสวยมาก อุ้ยเอสปีเตอร์ไม่โดนเขาคนอันตีไป
นี่คือการปลดล็อกเลนคาเฟนี่ฮะ
คาฟินี่ได้อาละวาดและเพ่นพ่านไปตามเลนนะ 007X
มาว่ะ double save ให้กับคาเฟนี่ 100% ของเขานะทุกคน
นี่คือสิ่งที่ได้เปรียบนะฮะอย่างเห็นได้ชัดที่สุดนะฮะของบุรีรัมย์ตอนนี้แต่ว่านี่คือการเริ่มต้นเท่านั้นนะ
มันจะกลายเป็นตำนานทันที ถ้าเขาชนะในเกมนี้ชนะด้วย win rate 100%
ลิเตอร์เฟิร์ส
โดนเคี่ยนเยอะมากนะเฮีย
เหมือนจะโดนลงโทษนะ
ไม่ว่าจะเป็นยอดชายนาวาริเตอร์ฮะแต่ว่าการรับ
เปียงเปียง เปียง
wave แรงๆแบบนี้ฮะ
เปียงมาดิอุ้ย
ไม่ใช่ลิกเตอร์ถนัดนะผมไม่ชอบเลยฮะ
ตีป้อมอย่างเดียวเพื่อน
2 ต่อ 1นะฮะ
ตีป้อมอย่างเดียว ตีป้อมอย่างเดียว
โอ้ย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 เจอตี
เปียงอุ้ยเจ็บ
ฮะโอ้กับทางด้านนี้ฮะกลัวฮะเจ็บไปหมดนะทั้งเจ็บทั้งคันแล้ว
กูบอกเลยว่าเจ็บ
เวฟ
อาจจะเสีย dark ด้วยเนี่ยทำไปเล่นไหมฮะ
เดินมากองกันแบบนี้ซัมเมอร์เองก็อยู่ไม่ไกลมากนะไม่ได้อยู่ด้านล่างนะอยู่ที่ตรงกลางแทน
แต่ว่าในทางกลับกันครับฮีโร่ก็ดันฟรีอยู่ด้านล่างนะแล้วปล่อยให้ซัมเมอร์ไปรับกลางฮะเดี๋ยวบุรีรัมย์
เปียงเปียงได้ป้อมบนแล้วเขาปล่อยแล้วป้อมบนอะ
แล้วฮะ
ต้องทำอะไรสักอย่างครับเปิด dark ครับผมมันจะเป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่าต้องมาลุ้นกัน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเปียง มาดิ
ฮีโร่ไม่อยู่นะฮะ 5-4ครับตรงนี้
ฉีดด้านไปเพื่อน
เอาละรู้แล้วแหละว่าเขาเปิดครับแลกป้อมกันไปครับด้านบนครับมาไถเข้ามาก่อนนะ
เชี่ยแรกป้อมอ่ะจังหวะนี้
บัวพยายามขยับตัวเข้ามาลึกขึ้นครับแรมเพจเข้ามายืนโซนอินซิดิวยืนเจ็บฟิกเกอร์เข้ามาเซอร์ไพรส์
เอ้ย
ซัมเมอร์
2ตัวสามารถทำไงครับจับไว้ก่อน
เฮ้ย
โอ้ยจับไม่โดน
หรือเปล่าแต่ก็หลุดออกไปได้ฮะแล้วฮีโร่ดันฟรี
โอ้
เชี่ยโอ้ยโคมาโอ้ดับเบิลเซฟกูโดน
จังหวะนี้สวนมาแล้ววิ่งมากับเรื่องการดูอดทนมานานเอาชิบ้าลงมาจังหวะนี้แอนติสเปนเดอร์ครับซื้อเวลาเยอะมากแต่
ยังไงเอ่ยโอ้ยไทยออกหมดอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแล้วลู
ดู
เฮ้ยนูสวย
มาเด็กครับโอ้ปิศยานะวิญญาณหายไปออกจากร่างในขณะเดียวกันครับส่งตัวดับเบิลสเนครับไปกันป้อมฮะ
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ เมื่อกี้ดับเบิลเด็กแม่งแหลมเกินอ่ะ
โอ้จังหวะเคาน์เตอร์ตรงเมื่อกี้ฮะของแรสนูนู แต่ว่าทำให้ save ไฟไว้ได้แต่ก็เสียป้อมกลางอยู่ดี
เชี่ยโอ้ยอย่าเสียป้อมกลางนี่เพื่อนโอ้โหเหลือ 55 What the fuck man
โอ้ย 55ครับผมมีเหมือนไม่มีนะไฟเมื่อกี้
สำหรับเมื่อสักครู่นี้จังหวะที่โอเมนนะพยายามจะล็อกเป็นจังหวะมาริอุสฮะ
หลุดไปเลยพอดีฮะ
ของซีเนียร์กำลังโดดพอดีตัวทองอยู่ฮะโอ้ยฮีโร่เจ็บฮะแรมเพจใส่
โอ้ย เมื่อกี้นี่ถ้ามาเร็วช้าไปนิดนึงนี่ตายเลยนะ
ถึงตายแน่นอนนะสำหรับตัวของกัว
นั่นคือเสี้ยวเวีย
มันพอดีพอเหมาะพอเจาะพอดีฮะ
โอ้โหแล้วจังหวะนั้นเองกาดูโอฮะที่กำดาบมานานนะแกกำรอมานานมากในไฟที่ต้องการ
แต่ก็เอาตรงๆก็ไฟเมื่อกี้ก็เสมอกันก็ว่าได้แล้วฮะ
โอ้ยคอแห้ง
เนาะไม่ได้มีอะไรแบบแตกต่างกันมากอะ
ทำให้ยังไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบแบบชัดเจนครับผม
ครับผม
โอ้เกมตึงจ้านะเกมรอบชิง
ฮีโร่ดักรอเอ้ยอยู่ใกล้เหมือนกันเฮ้ยยืนหันหลังกันเลยใครเปิดก่อนแล้วเจอจังหวะซ้อนจากทางด้านตัวของฮีโร่แล้วเพื่อน save ได้ไหมซัมเมอร์เพื่อน
เชี่ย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  อุ้ย
save ได้สวยเอสเตอร์ลงมาแล้วคอมโบจากแรกลงมาชุบยากครับแต่เฟิร์สวันลงมาไม่ทันแล้วจังหวะสวนทันทีจากแฟดบูเข้ามาแล้วกัน
อุ้ยได้ปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ไฟมันลงมาไม่ทันอีกแล้วเฮียโอ้ย
มาร์ออฟเดอะแฮมเมอร์สัญญาของนักล่าเข้ามาออฟเดอะแฮมเมอร์โอ้โดมิโนเซเน่ก็สกัดโดนอยู่ตรงนี้แล้วตัวแข็งเพื่อนมาช่วยกันไหมเพื่อนช่วยไม่ทันนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเกมนี้
เฮียทำไมเขาเชี่ยเชี่ยป้อมแตกอีก อะไรวะเนี่ยไทย ไม่นะ ยา โอ้โห ไทยเราทุกคน
โอ้เจ็บหนักเลยครับตรงนี้สำหรับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด triple kill ของซีซีครับแฟดบูทได้โอกาสสำคัญมาจากตรงนี้
เชี่ยแม่งไม่เช็คพุ่มก่อนเนาะเมื่อกี้ก่อนจะเข้าอ่ะ
quadra kill ของซีซี
โอ้โหควอชิว
โอ้โหหนักเลยครับอันนี้เป็นแรงกระเพื่อมที่แรงที่สุดในเกมนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วง
เฮียแล้ว
9 นาทีอะ
เพื่อน
จังหวะสำคัญเลยฮะการที่
<coughs> เย็นไว้ก่อน เฮียเฟิร์สฟันลงมาไม่ทันนะ
โห ลงมาไม่ทันโดน damage burst แบบไม่ได้ตั้งใจฮะ
โอ้โหแล้วเหมือนทางฮีโร่แสบมากแกรอครับเฮียโก้ดูฮะ
เนี่ยคือซัมเมอร์ไม่เช็คพุ่มก่อนวะ
ดูจังหวะตรงนี้ดีๆฮะ
โอ้โห
นี่คือควรจะเช็คก่อนนะเว้ย
ฮีโร่ยืนอยู่ติดตัวซัมเมอร์แต่ซัมเมอร์ไม่รู้ตัว
ขวา
โอ้เนี่ยหลังจากที่อิสเลนดิวสวนกลับไปอัลติมาเฟสวันขึ้นไปใต้ป้อม
โอ้เรียบร้อย
ลงมาไม่ทันนะโดน damage ตูมเดียวหายไปก่อน
ใช่ครับด้านบนก็มีครับเหมือนจะเล่นเยอะเหมือนกันฮีโร่ครับโดนเก็บเหมือนกันนะทำผิดจากเพอฟิกเกอร์แล้วไปยกใส่คาโต้แล้วจะคาโต้หรือเปล่าตรงนี้คาโต้โดนซ้ำอยู่ครับมันแอนเดอร์สเปกเตอร์มาซื้อเวลาโนโนกำลังไปกันด้วยฟลิกมาขอให้คิวหน่อยแล้วเฟิร์สวันครับพยายามจะซื้ออยู่เหมือนกันนะเวลามาฟอร์ดยื้อไว้ก่อนแต่ว่าได้เท่านี้จริงๆคาโต้มาแล้วฟิวเซเลตตรงนี้จะยังไงต่อครับรอจังหวะมาริ
เอาข้างบนเราได้เนี่ยจอใหญ่มาเพื่อน มาแล้วมาแล้วโอ้ยเหี้ยไทยได้ปะเนี่ยเหี้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห เละมากไฟนี้
007
อุส 0.7 เอ็กครับแต่ไม่โดนสเปนครับหาจังหวะยิงแต่คาโต้อ้อมหลัง
เฮ้ยการโต้มันเจ็บอยู่
มาเห็นแล้วเหมือนกันรู้แล้วว่ามาทางด้านหลังแล้วซื้อเวลามาริอุสมาจังหวะนี้เผาช็อตไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่โอ้ยสวยพอว่าจอดสวย
โอ้ แล้วโดนยิง แต่ตรงกลางมีคนนั่งฟิกเกอร์มา
แตกมันแตกแล้วไม่ตามมาสวยสวยเพื่อน
จังหวะนี้แล้วเปิดมาอีกที 007X
เอาให้หมดเอาให้หมดไล่ไล่ไล่ไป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 ไล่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 
ไปยิงต่อครับผมจับโอเซเว่นเอ็กซ์จังหวะกระโดดล้วงหลังในตรงนี้กระโดดยังมาอีกบ้าเลยครับโอ้ไม่ตายอีกเดียวสามจะช่วยเพื่อนได้ไหมเพื่อนเหลือนิดเดียว
เหี้ยลิกเตอร์มาลิกเตอร์มา ลิกเตอร์มา ลิกเตอร์มา เชีย เชียถอยก่อนถอยก่อน
ยังรอดอยู่
ถอยก่อน
007X ครับผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโคตรเหนื่อยเลยเกมนี้
ว้าวว้าวว้าวใจเย็น Save the world ฮะ
โอ้โหฮะวาวเสียวจัดจัดครับคุณผู้ชมฮะ
ช็อตเมื่อสักครู่นี้ซัมเมอร์กระตุกคาโต้ที่พยายามจะวิ่งเล่นด้านหลังเข้ามาแล้ว pulse shot ของคาเฟนี่ ร่วงลงไปฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับภาพรวมตอนนี้เหมือนว่าทางด้านแฟลตวูฟจะได้พยายามจะกดดันพื้นที่แต่ยังไม่สุดอะ
เหี้ยเอ้ยโคตรเสี่ยวเลยใครจะได้แชมป์วะเนี่ย
อย่างไรก็ดีฮะรูปเกมของแฟนวูฟยังนำอยู่ประมาณ 1,500 โกลแต่ว่าอย่างที่ว่าฮะ late game ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะตัวละครที่หยิบมาก็อันตรายมากเหมือนกัน team fight ที่เกิดขึ้นทั้งสองครั้งที่ฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดูจะเสียเปรียบเกิดจากความผิดพลาดส่วนตัวด้วยแหละฮะทำให้ไม่ได้หมายความว่าจังหวะ
เฟิร์สวันแม่งขึ้นเคียวมาก่อนเลยวะ
team fight โดยรวมถ้าสู้กันแบบตรงๆแฟนวูฟจะได้เปรียบ
โอ้แต่ดับเบิลโอซีมันเกิดนะเกมนี้กูบอกเลย 8,500 อยู่นะโอ้แต่แม่งโอ้ป่าเขา10,000 แล้ว 10K แล้วอ่ะป่าเราเพิ่ง 7.8เอง
ครับผมแน่นอนว่าซีเนียร์เป็นปัจจัยใหญ่เหมือนกัน แต่ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็ไม่จะเสียเปรียบขนาดนั้นฮะเกมยังนิ่งๆอยู่ว่าตรงนี้ทางแฟนวูฟเองก็ไม่กล้าบุกมากอย่างที่เห็น
ใช่ครับก็เห็นอยู่ครับไปไล่เขาออกพุ่มก่อนเลยครับโซนเอาออกไปฮะ ทำได้ดีนะครับอย่าให้เล่นพุ่มนานเกินไปฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่มีเออร์สเปกเตอร์ครับเขาน่าจะพยายามหาจังหวะในการกดดันไม่มากก็น้อยส่งซีเนียร์ฮะไปแยกดันอยู่ที่เลนกลาง
เริ่มจะต้องเปลี่ยนคลาสอีกครั้งหรือเปล่าสำหรับซีเนียร์ของกัว
ได้เปรียบด้านพื้นที่จริงครับแต่ว่าอย่างที่เฮโก้วิเคราะห์นะฮะว่าช่วง late game ฝั่งบุรีรัมย์ก็เอาเรื่องแต่ว่าแฟตวูฟก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นนะ
คือแน่นอนนะเทียบ damage กันคาเฟนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าในฐานะ carry แล้วก็โวคานี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายสำคัญนะ
ใช่ครับอันนี้เว็บไลท์เว็บไล่ไม่เอาเลยฮะโอ้โหตอนนี้ผมว่าผมก็ไปเหมือนกันฮะ
ตึงจัดไม่แปลกใจตอนนี้ความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นก็ขออภัยด้วยแต่ว่า
เที่ยงข้างล่างโซโล่กันอยู่นะเขาไปปิดปะนั่นน่ะ
มันคือขีดสุดแล้วจริงๆนะของ Arena of Valor Premier League ตอนนี้
โอ้มาอีกชิ้นเลยครับมุรามาสะฮะจากทางตัวคาเฟนี่ดับเบิลโอเซเน็ก
สำคัญมากในการยิงถล่มตัวแท้งไม่ว่าจะเป็น ซีเนียร์เองก็ตามฮะหรือว่าจะเป็นมาจ้าที่เอาแท้งมาเกือบทั้งตัว
โหเกมนี้ 007X แม่งต้องแบกให้ได้อ่ะ
แต่
คือ
เลย
objective มาแล้วนะแล้วก็เห็นโอเมนครับผมทางตัวคาโต้แล้วก็ฮีโร่ครับไปเปิดกันก่อนแต่ว่าทางเวรน่าจะไปโฟกัสกับตรงตัวของเฟรดัสมากกว่านะ
ของเขามาเยอะสุดอ่ะ
น่าจะต้องปล่อยไปครับเพราะไม่สามารถที่จะพุ่งเข้าไปหาพื้นที่ตรงด้านป่าบับแดงได้
ใช่ฮะ
แต่ปูครับคุมไม่ได้ดีกว่าฮะได้ดัสเลเยอร์ไปเป็นรางวัล
ถูกต้องเลยครับ
คือแฟลตรูมนี่แบนจี้นูนูเยอะมากนะทุกคน
บอกเลยฮะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดจริงๆครับคุณผู้ชมครับการเล่นของแฟตวูก็นั่นละทีเผลอครับจับกลัวก่อน
เกมมันตึงนะ
มาดิ
เลยครับจับได้ก่อนแล้วพอไหม
เฮียได้ปะเนี่ย
first damage ทำให้ฟิวเซเลตลงมาชุดใหญ่ครับผมซื้อเวลาได้เยอะครับแล้วเผาช็อต
เฮียได้ปะเนี่ย เฮ้ยได้
ได้ตัวซีเนียมาก่อนแต่เขาพยายามจะพุ่งมาแล้วยังมีสสเปนเดอร์อยู่ด้วยครับแล้วล้วงยับยับครับผมตอนนี้พยายามจะไถออกมาแล้วเฟิร์สวันไล่คาโต้จับถึงไหมจับถึงไหมมีก่อเกิดอยู่แล้วยังวิ่งออกไปทันครับผม
สวยโอ้โหแต่ 007X โดน อุ้ยเฮียทีมไทยกู ไม่ อุ้ยเหี้ยไม่ได้ว่ะ
โอ้แล้วเป็นทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบใน
เชี่ย
fight นี้ จังหวะที่ตัวของกัว้ฮะ
แพ้ไฟโอ ย ไม่นะ
โดนจับก่อนก็จริงแต่ว่าไม่สามารถเก็บตัว
ไม่นะ
damage สำคัญอย่างคาโต้ได้
ใช่ครับเลือกที่จะจับก่อนนั้นก็ดีแล้วฮะแต่ว่าอย่าลืมมา Endless Cycle กับซีเนียลฮะมาตั้งแต่เขาเรียกว่าไงมาก่อนการนะกับผู้ที่ใช้ได้คุ้มที่สุด
damage มันขาดไปนิดเดียวจริงๆนะแต่ว่า damage ของเฟิร์สวันนั้นไม่สามารถเก็บอีลิสได้
ใช่ครับ15 วินาที
แล้วตอนนี้เวฟวอร์เดสเตอร์ถุยป้อมกลางอยู่ฮะ
ใช่ครับ15นาทีครับส่งให้กัวไปนวดป้อมด้านบนครับตรงกลางป้อมกำลังจะแตกครับตอนนี้เอาเลยครับป้อมกลางโดนนวดไปแล้วเรียบร้อยจะทำอย่างไรต่อดีครับเรียมจากอีสปอร์ต เสียไปป้อมกลางใช่ฮะ
ป้อมกลางฮะ แล้วกำลังจะเข้าสู่นาทีที่ 15 NVS Episode Dragon Credas ฮีโร่ยืนจ้องอยู่ตรงนั้น อีกหนึ่ง objective สำคัญนะตอนนี้ จะสามารถแก้คืนมาได้ไหมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตฮะ
15 นาทีด้วยนะครับตัวใหญ่มาฮะอภิษฎากันเควดัสครับเอ็นเรช มาแล้วฮะ
บีบหัวใจเหลือเกินนะตรงนี้
โอ้ตรงนี้แหละน่าจะวัดแล้วฮะ
ซีเนียลขึ้นไปด้านบนนะรอจังหวะ warp ขาโตเปิดทันทีต้องบวกแล้วฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
เอาละ ใช่ครับไม่อยากบวกก็ต้องบวกครับแต่ตอนนี้เหมือนจะยังจังหวะไว้ด้วยครับไม่เข้าแบบสุดๆครับผมปล่อยให้ทางซีเนียร์รอที่จะดันครับจะทำยังไงครับมีหลักประกันตรงนี้ครับเอ็นเรสอัมสเตอร์ดากอนเฟดัสเหมือนพยายามจะลากออกครับผม
ต้องยอมปล่อยหรือเปล่าฮะเพราะว่าเฟิร์สวันวิ่งขึ้นด้านบนแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ใช่ครับ
ซีเนียลแตะป้อมหนึ่ง
มันหมดโดนแล้ว
แล้วโอ้แล้วยังไงครับกาโดเข้าไปกลางท่อแบบนี้ครับผมแล้ว
ทีฮะ
เชี่ย
จับไปก่อนแล้วจับกาโดได้แล้วหันไปยิงกันตอนนี้เอเซนเดอร์ลงมาไฟตรงนี้กลับตลปัดเก็บเป็น 5-4 ทันทีแล้วข้างหน้าเข้ามาโนโนออกไปได้แต่ติดตรงนี้ครับลัมเบอร์แล้วซัมเมอร์ลงไปจบไปเลยตรงนี้ฮะ3ตัวที่เสียชีวิตไป
อุ้ยต้องถอยอ่ะ โอ้ โอ้เรียบร้อย
ร่วงลงไปฮะและนูนูเองก็เหลือเลือดน้อยมากๆด้วยฮะ เสียมังกรไปอีกหนึ่งครั้งและ Dark Slayer ตัวถัดไป40 วินาที
โอ้
แฟลชบูฟฮะได้รับอีกหนึ่งไฟครับผม
ย การยืนนำแบบ
โอ้โหกดดันจัดๆเลยครับตอนนี้ครับเรียบอีสปอร์ตครับ
6,000อ่ะ
การใช้ซีเนียลแยกไฟมีผลมากจริงๆ
เลือกใช้แบบ
เฮ้ยพลาดมากอะหยิบลัมเบอร์เกมเนี้ยกูพูดเลย
ตอนนี้มันคุ้มจัดๆนะ ส่งไอซ์ดีไปยื้อครับผมอีก20วินาทีครับป้อมนี้จะเสียก่อนไหมเอาทีมามาก่อนลงมาทำไมต้องรีบลงด่วนๆครับผมตอนนี้ยื้อได้คือต้องยื้อทนได้คือต้องทนนะครับโอ้โหแล้วโดนยิงเข้าไปครับอีก
ด้านบนนะ
เรียบร้อยเฟิร์สวันตายโอ้จบอ่ะ
นิดนึงกาดูเข้าไปครับและโดนเผาฮะจากทางด้านตัวมาจ้า
แล้วตอนนี้ป้อมล่างก็น่าจะต้องเสียไปอีกครั้งหนึ่งฮะ 17-11 kill ตอนนี้แฟตบูฟบุกเข้ามา
เอาเลยครับ
โอ้เรียบร้อย
พยายามจะจบเกมฮะแล้วสามารถจบลงไปได้จริงๆครับแฟตบูฟได้รับชัยชนะและตำแหน่งแชมป์ในทัวร์นาเมนต์
และ ครับ
Arena of Valor Premier League 2020 ไปฮะ
เรียกว่าทำกันเต็มที่เลยครับสำหรับทั้งสองทีมและแชมเปี้ยน